สวัสดีทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพา ทุกๆคนนะครับออกแบบปกนะครับแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ซึ่งผมนะครับได้ออกแบบ หน้าปกในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการออกแบบกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องเข้าไปที่โปรแกรมMicrosoft PowerPoint นะครับเหมือนเดิม จากนั้นนะครับเลือกงานนำเสนอเปล่าครับ ในทุกๆ ครั้งนะครับ เราจะต้องให้หน้ากระดาษเราว่างเปล่าก่อนนะครับ ฉะนั้นเราต้องไปที่ เค้าโครงครับ เลือกว่างเปล่า จากนั้นนะครับจะเป็นการกำหนดค่านะครับ หน้ากระดาษของเราในส่วนนี้นะครับ ให้เป็น ขนาด A4 นะครับ โดยไปที่ ออกแบบครับ ขนาดสไลด์นะครับ แล้วก็ ขนาดสไลด์แบบกำหนดเอง จากนั้นนะครับไปในส่วนนี้นะครับเลือก กระดาษ A4 นะครับ เป็นแบบแนวตั้งนะครับ แล้วก็กดตกลงได้ครับ ให้พอดี จากนั้นนะครับเราจะต้องนำภาพนะครับ แล้วก็ค่าสีนะครับ มาไว้ในชิ้นงานของเราก่อนนะครับ ไปที่แทรก รูปภาพครับ วิธีการเลือก 3 ภาพนะครับ เราจะต้องคลิกค้างครับ ลากคลุมนะครับ แล้วก็ เลือกแทรกครับ เดี๋ยวผมนำไว้ ด้านข้างก่อนแล้วกันนะครับ รูปนักเรียนก็ เดี๋ยวไว้ ด้านข้างเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างชิ้นงานกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ จะทำในส่วนด้านบนนะครับ จะใช้รูปร่างที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ คลิกค้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมเลือกเป็น สีส้มนะครับ ไม่มีเส้นกรอบ วิธีการคัดลอกรูปร่างของผมนะครับ จะต้องกดปุ่ม Ctrl ค้างนะครับ แล้วก็คลิกนะครับ ดึงมาเลยนะครับ เวลาเราลากครับ เราจะต้อง กดชิปด้วยนะครับ มันจะได้ขนานกันนะครับ ในส่วนตรงนี้ผมจะ ลดค่าสีลง นะครับ ประมาณนี้นะครับให้ดูแตกต่างนะครับ ต่อไปจะเป็นการวาดกรอบนะครับที่เราจะใส่รูปนะครับ ผมเลือกรูปเป็นหกเหลี่ยมครับ เวลาวาดเราต้องกดชิปค้างด้วยนะครับ ปึ๊บเอาสักประมาณนี้นะครับ ภาพแรกนะครับเดี๋ยวผมเอาเป็น ไม่มีเส้นกรอบ ผมจะทำให้ภาพนะครับตัวนี้ แบ่งครึ่งกันนะครับโดยจะต้อง ใช้รูปร่างอีกหนึ่งรูปนะครับมาวาดทับ เพื่อที่เราจะทำการแบ่ง นะครับ ตัวนี้ไม่มีเส้นกรอบรูปร่างนะครับ ลากคลุมครับ ไปที่รูปแบบ ผสานรูปร่างนะครับแล้วก็ ส่วนย่อยครับ ฉะนั้นก็คลิกนะครับในส่วนที่เราไม่ต้องการ นะครับแล้วกด delete ทิ้ง นะครับภาพสองภาพก็จะ ถูกแบ่งครึ่งไปแล้วแบบนี้นะครับ เวลาย้อนกลับก็กด Ctrl Z นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเทสีนะครับ สีเข้มประมาณนี้นะครับ ผมลากคลุมแล้วกันครับ คลิกขวาจัดกลุ่มจัดกลุ่ม กด Ctrl ค้างนะครับดึงขึ้นมานะครับแล้วกดชิปนะครับแล้วก็ย่อลง ตรงนี้เป็นสีขาวแล้วกันนะครับ เพิ่มขยายใหญ่นิดนึงครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสีจากทางด้านในนะครับ Ctrl ค้างคลิกเหมือนเดิม เทสีครับ แล้วก็สีเข้ม ถ้าอยากย่อให้ได้ เข้าออกแบบนี้นะครับจากตรงกลางนะครับต้องกดปุ่ม Shift กับ Ctrl ค้างด้วยนะครับ กด Ctrl ค้างอีกครั้งครับ ดึงออกมานะครับแล้วก็เทสีขาวอีกครั้ง ประมาณนี้นะครับหรือเราจะลากทั้งหมดนะครับ คลิกขวาจัดกลุ่ม จัดกลุ่มนะครับขยายให้ มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะต้องตกแต่งนะครับโดยอาจจะใช้สามเหลี่ยมมาช่วยนะครับ วาดภาพสามเหลี่ยมเข้ามา ปึ๊บ เอียงซ้ายเอียงขวาก็ได้นะครับ ไม่มีเส้น กด Ctrl ค้างครับ แล้วก็เลือกมาเลยนะครับ อาจจะปรับตรงนี้ด้วย นี่อาจจะเป็นอีกสีหนึ่งก็เป็นสีเข้มขึ้นครับ Ctrl ค้างนะครับ แล้วก็มาวาด ตกแต่งตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ จะไว้ประมาณนี้นะครับ มันจะเป็น สีจางๆลงหน่อยแล้วกันนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ จะทำการคัดลอกนะครับ ด้านบน คลิกค้างนะครับ ลากคลุม กด Ctrl ค้างนะครับ ดึงลากลงมา ลากให้มันตรงอะครับ ต้องกดชิปด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เป็นการ ใส่นะครับ ข้อความให้กับปกของเรานะครับ เดี๋ยวผมเลือกเป็นฟอนต์สุขุมวิทครับ สุขุมวิท ขนาด 40 แล้วกัน แผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับก็ คลิก นะครับ เป็นตัวหนานะครับ แล้วก็จัดกลาง ในส่วนสีในส่วนการออกแบบของผมนะครับ จะไม่ใช้เป็นสีที่เป็น 100% นะครับ ถ้าดำก็ดำ ไม่สนิทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเลื่อนขึ้นมา ทำการคัดลอกครับ กด Ctrl Shift นะครับ ดึงลงมา พิมพ์รายวิชาต่อไปครับ วิชาวิทยาการคำนวณ 5 ว 15101 นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ต้องเป็น ตัวหนังสือที่เล็กลงนะครับ กด Ctrl ค้างแล้วดึงมาเลยครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นระดับชั้นนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ปีการศึกษา 2563 ในส่วนข้างล่างก็จะต้องเป็น ชื่อ ของผมนะครับ นาย Sutidate Suwanla แล้วก็ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งครู โรงเรียนอนุบาลปทุมธานี และสุดท้ายนะครับก็จะเป็น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ปทุมธานีเขต 1ส่วนนี้จะต้องย่อให้เล็กลงนะครับ โอเค เมื่อได้แล้วนะครับ เราจะ ทำการครอปรูปนะครับ การครอบรูปครั้งนี้นะครับ ก็จะทำโดยวิธีที่ง่ายขึ้น วิธีการครอบภาพนะครับ ไปที่รูปแบบครับ ครอบตัด เราจะตัดนะครับแบบรูปร่างแล้วนะครับ เพื่อจะทำให้งานเราง่ายขึ้นนะครับ คลิกเป็นรูปหกเหลี่ยม ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอามาใส่นะครับ ในกรอบของเรา คลิกขวานะครับ นำไปไว้ข้างหน้าสุด แล้วเราก็มาปรับนะครับ เดี๋ยวตกแต่งเพิ่มเติมนะครับอาจจะใส่เงาให้กับรูปภาพเพื่อที่จะให้มีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ เงา ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการออกแบบหน้าปกนะครับ และสุดท้ายนะครับเราจะต้อง ใส่พื้นหลังนะครับให้กับรูปภาพ ใส่ นะครับพื้นหลังให้กับ หน้าปกของเรานะครับ โดยวิธีคลิกขวาครับ จัดรูปแบบพื้นหลัง นะครับ ของผมก็จะเลือกเป็นแบบเติมลวดลายนะครับ เป็น ลายแผ่นไม้มุงหลังคานะครับ เลือกสี ส้ม แล้วเราก็ปรับแต่งนะครับให้ เป็นสีส้มที่จางลงหน่อยนะครับ ไม่งั้นจะทำให้ ปกของเราดูลายตานะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาตกแต่งนะครับ เน้นสีตัวอักษรนะครับ เพื่อให้เด่นชัดขึ้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับ วันนี้นะครับการออกแบบปกแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ก็ได้ออกแบบเสร็จแล้วนะครับ เผื่อทุกคนจะ นำไปปรับใช้กับชิ้นงานของตัวเอง หรือว่าหน้าปกใน อย่างอื่นได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะทำเป็นพื้นฐานไว้เพื่อที่จะให้ทุกคนนำไปต่อยอดเพิ่มเติมได้ บางคนอยากจะไปใส่ภาพตรงนี้นะครับ ส่วนต่างๆก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับในทุกๆวันหรือว่า มาดูบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเช่นกันนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ